เมื่อใช้ชีวิตของเราไปตามแบบแผนหรือเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ ถึงแม้ว่าเป้าหมายอันนั้นจะยังมาไม่ถึง หรือเป้าหมายอันนั้นของเราคือเราวางแผนเอาไว้แล้ว มากน้อยแค่ไหนก็ไม่ได้อยู่ที่ใคร มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ตัวเรา เป็นคนเรียน เป็นคนศึกษา เป็นคนหาความรู้ เป็นคนที่จะเริ่มเรียน เริ่มที่จะขวนขวาย ในสิ่งสิ่งนั้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือไม่ดี หรือชอบหรือไม่ชอบ มันก็อยู่ที่เรานั่นแหละ เป็นคนตัดสินใจในการลงมือทำ ตัดสินใจในการเรียนรู้ ตัดสินใจในการที่ ศึกษา ไม่ว่าคุณจะศึกษาด้านไหนก็แล้วแต่ ผลสุดท้ายแล้วผลประกอบการก็คือเช่นเดียวกัน คือเป้าหมายแผน สิ่งที่วาดฝันเอาไว้ และก็สิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้น และสิ่งที่อยากจะให้ดำรงอยู่ในทุกๆวัน ในการใช้ชีวิตในการ เขานะเรียบเรียงรายได้ เรียบเรียง การเป็นอยู่ เรียบเรียงการเดินของตัวเองเนี่ยนะคะ พูดง่ายๆคือมันสอดคล้องกันไปหมด ถ้าเราเลือกจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ญาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ